สวัสดีครับ ผมชื่
อนาย Thanakorn วัฒนาแสงประเสริฐ รหัสนิสิต 62109010035 ครับ
ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในเรื่องของการหาอนุพันธ์ของเวกเตอร์นะครับ ในข้อที่ 1 นะครับ บอกว่าจงหาเวกเตอร์ r prime และเวกเตอร์ r prime 0นะครับ ของฟังก์ชันเวกเตอร์ต่อไปนี้ มาดูกันครับว่าเขาให้ r เวกเตอร์ r เนี่ยเท่ากับ 4t กำลัง3ลบ 2t บวก 5 เป็น i นะครับ บวกด้วย sin 2t เป็น j นะครับ บวกด้วย 3e กำลัง 2t เป็น k นะครับ วิธีทำนะครับ แล้วก็ เขียนลงมาเลยว่าเวกเตอร์ r เนี่ยมีค่าเท่ากับตัวนี้ แล้วต่อมาแล้วก็นำเวกเตอร์ r ที่ได้มาเนี่ยตัวเนี้ย นำมา diff นะครับ พอ diff ออกมาเราจะได้เป็น 12 t กำลัง2ลบ2เป็นเวกเตอร์ i ครับ บวกด้วย cos 2t เป็นเวกเตอร์ j บวกด้วย 3e กำลัง 2t เป็นเวกเตอร์ k นะครับ ในตามสูตรของ diff e กำลัง u นะครับ แล้วก็บรรทัดต่อไปครับจะได้คำตอบของเป็น 12t กำลัง2ลบ2เป็นเวกเตอร์ i บวกด้วย2 cos t 2t เวกเตอร์ j บวกด้วย 6e กำลัง 2t เป็นเวกเตอร์ k นะครับ เป็นคำตอบของเวกเตอร์ r นะครับ แต่โจทย์เนี่ยเขาให้หาเวกเตอร์ r ที่ t เท่ากับ0นะครับ เราก็จะนำ0 t เท่ากับ0เนี่ยแทนเข้าไปในสมการตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น สมการตัวนี้ 12 t เท่ากับ0ยกกำลัง2ครับ ลบด้วย 2 เป็นเวกเตอร์ i ครับ บวกด้วย2 cos 2 เป็น t เนี่ยเท่ากับ0ครับ เป็นเวกเตอร์ j นะครับ บวกด้วย 6 e กำลัง2แทน t เท่ากับ0แล้วก็จะได้คำตอบมาเป็นลบ2 i เวกเตอร์ i บวกด้วย2 1เวกเตอร์ j ครับ บวกด้วย6เวกเตอร์ k ครับ2คูณ1ก็จะได้เป็น2ครับ ก็ได้คำตอบของเวกเตอร์ r ที่ t เท่ากับ0ครับ หมดไป1ข้อครับ ครับ ก็มาต่อในข้อที่2นะครับ โจทย์ก็ให้มาที่เวกเตอร์ r ครับ มีค่าเท่ากับ 2t เวกเตอร์ i นะครับ บวกด้วย 6t กำลัง2เวกเตอร์ j นะครับ ล้อลบด้วย cos t เวกเตอร์ k นะครับ จงหาอนุพันธ์ของ sin t เวกเตอร์ r นะครับ วิธีทำนะครับก็ ให้เรา diff sin t เวกเตอร์ r นะครับ จะได้เท่ากับตามสูตรเลยนะครับ หน้า diff หลัง บวกด้วยหลัง แล้วก็ diff หน้านะครับ จะได้เป็นตัวนี้ออกมาครับ ครับ แล้วก็พอ diff นะครับ เราต่อไปแล้วก็ได้สมการแรกมาแล้วนะครับ ตอนนี้แล้วก็ diff เวกเตอร์ r นะครับ ตามค่านี้ ก็จะได้เป็น diff 2t เวกเตอร์ i บวกด้วย 6t กำลัง2เวกเตอร์ j ลบด้วย diff cos t เวกเตอร์ k นะครับ ก็ได้คำตอบออกเป็น 2เวกเตอร์ i บวกด้วย 12t เวกเตอร์ j นะครับ บวกด้วย sin t เวกเตอร์ k นะครับ มันเป็นค่าของ diff r นะครับ จากนั้นเราก็นำค่า diff ของเวกเตอร์ r เนี่ย มาแทนลงในสมการที่ 1 คือสมการนี้นะครับ ก็จะได้เป็น sin t 2i เวกเตอร์2เวกเตอร์ i นะครับ บวกด้วย 12t เวกเตอร์ j นะครับ บวกด้วย sin t เวกเตอร์ k นะครับ บวกด้วย 2t เวกเตอร์ i บวกด้วย 6t กำลัง2เวกเตอร์ j ลบด้วย cos t เวกเตอร์ k แล้วก็ cos t นะครับ จากนั้นก็จะได้ค่าออกมา ให้นำ sin t เนี่ยคูณเข้าไปในวงเล็บนะครับ แล้วก็นำ cos t คูณเข้าไปในวงเล็บ จะได้เป็นค่านี้ออกมา เมื่อเราได้ค่าแล้วปุ๊บ แล้วก็จับตัวที่เป็นเวกเตอร์ i เหมือนกัน คือ 2 ตัวนี้นะครับ มาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้ ที่มี 2 ออกมาข้างนอกเพราะว่าเราดึงตัวคูณร่วมออกมานะครับ ก็เลยเป็น2 sin t บวกด้วย t cos t เวกเตอร์ i นะครับ ต่อไปก็เป็นเวกเตอร์ j นะครับ ก็ตัวนี้กับตัวนี้มาบวกกัน ก็จะได้เป็น 6t วงเล็บ2 sin t บวก t cos t เวกเตอร์เป็นของเวกเตอร์ j นะครับ ต่อไปก็เวกเตอร์ k sin กำลัง2 t เวกเตอร์ k ลบด้วย cos กำลัง2 t เวกเตอร์ k นะครับ ก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมาคำตอบทั้งหมด จากข้อนี้นะครับ มาต่อข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ 3 กันแล้วนะครับ โจทย์บอกว่าให้เวกเตอร์ u เท่ากับ 2t t กำลัง2และ0นะครับ และเวกเตอร์ u เท่ากับ cos t t 1จงหาค่าของเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v นะครับ v prime เวกเตอร์ v แล้วก็ทั้งหมด prime ครับ วิธีทำนะครับ ก็จากที่โจทย์ให้หาเวกเตอร์ u dot เวกเตอร์ v ทั้งหมด prime นะครับ ก็เท่ากับมันก็คือ diff อะครับ ก็เป็นสูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ แล้วก็จะได้ออกมาเป็นให้เราเนี่ย diff เวกเตอร์ v ก่อนนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น diff cos t เวกเตอร์ i diff t j เวกเตอร์ j ครับ บวกด้วย diff 1k นะครับคำตอบก็จะได้เป็นลบ sin t เวกเตอร์ i บวกด้วย j นะครับ บวกด้วยเวกเตอร์ j ครับ ต่อไปให้เราหา diff เวกเตอร์ u นะครับ จะได้เท่ากับ เมื่อ diff ออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ 2i 2เวกเตอร์ i บวกด้วย 2t เวกเตอร์ j นะครับ จากนั้นให้เรานำค่าเวกเตอร์ u diff เวกเตอร์ u เนี่ยหรือเวกเตอร์ u prime นะครับ และเวกเตอร์ v prime แทนในสมการนี้ครับ ก็จะได้เป็น 2t เวกเตอร์ i บวกด้วย t กำลัง2เวกเตอร์ j ครับ แล้วก็ dot ลบ sin t เวกเตอร์ i ลบด้วยเวกเตอร์ j ครับ จากนั้นก็บวกด้วย cos t เวกเตอร์ i บวกด้วย t เวกเตอร์ j บวกด้วยเวกเตอร์ k ครับ แล้วก็ dot 2i 2เวกเตอร์ i บวกด้วย 2t เวกเตอร์ j ครับ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น โดยการนำเวกเตอร์ i คูณเวกเตอร์ i ครับ เวกเตอร์ j คูณเวกเตอร์ j ส่วนฝั่งนี้ก็ cos i เนี่ยบวกคูณ cos t เวกเตอร์ i เนี่ยนำมาคูณกับ 2i 2เวกเตอร์ i ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คูณกับตัวนี้ครับ จากนั้นก็ได้คำตอบออกมา ในลักษณะนี้ครับ เท่ากับลบ2 t sin t บวกด้วย t กำลัง2บวก วงเล็บ2 cos t บวกด้วย 2t กำลัง2ครับ เมื่อนำมาบวกกัน ก็จะได้เป็น2 cos t ลบ 2t sin t บวก 3t กำลัง2ครับ นี่คือคำตอบ จะไปต่อไปนะครับ ข้อที่4นะครับ โจทย์เนี่ยให้ a เนี่ยมีค่าเท่ากับ t เวกเตอร์ i บวกด้วย 3t กำลัง2เวกเตอร์ j นะครับ ลบด้วย 2t กำลัง3เวกเตอร์ k และโจทย์ให้ b มา b เนี่ยเท่ากับ sin t เวกเตอร์ i นะครับ ลบด้วย cos t เวกเตอร์ j ครับ จากนั้นโจทย์บอกว่าให้เราหา diff เวกเตอร์ของ a ตัวนี้ครับ และ b ตัวนี้ นำมา dot กัน วิธีทำนะครับ แล้วก็ ใช้สูตรเหมือนเดิมครับ หน้า ตัวนี้ครับ a ตัวนี้ แล้วก็ diff หลังก็คือ b ครับ บวกหลัง diff หน้าครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนข้อที่ผ่านมา จากนั้นครับ เราก็จะได้ เราก็แทนค่าเข้าไปครับ a ตัวนี้ก็คือตัวนี้ diff b ก็คือ diff ของค่าตัวนี้ครับ b ก็คือค่าตัวนี้ diff a ก็คือ diff ค่าตัวนี้ครับ ก็ได้เอาเป็น ดังสมการที่ให้มาที่เขียนไปครับ ต่อไปนะครับ เมื่อ diff เสร็จแล้ว เราก็ดูว่าตัวไหนที่นำมา dot กันได้นะครับ แล้วก็นำมา dot กัน t เวกเตอร์ i dot เวกเตอร์ i ครับ แล้วก็ เวกเตอร์ j dot เวกเตอร์ j เวกเตอร์ k dot เวกเตอร์ k ครับ k ในที่นี้ k ตัวนี้ไม่มีครับ ก็เลยให้เป็น 0k นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ เวกเตอร์ i คูณกัน เวกเตอร์ j คูณกัน เวกเตอร์ k คูณกัน ก็จะได้คำตอบออกเป็น t cos t บวกด้วย 3t กำลัง2 sin t บวกด้วย sin t ลบด้วย 6t cos t นะครับ จากนั้นเราก็จับ ไซน์กับไซน์ cos กับ cos นะครับ ก็จะได้มาเป็น t cos t นะครับ ตัวนี้มาจากตัวนี้ ลบด้วย 6t cos t ครับ บวกกับฝั่งซ้ายมาครับ 3t กำลัง2 sin t บวกด้วย sin t นะครับคำตอบที่ได้มาของข้อนี้ก็คือลบ 5t cos t บวกด้วย 3t กำลัง2บวกด้วย 1 วงเล็บ sin ครับ sin t ครับ นี่คือคำตอบ ต่อไปครับข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 นะครับ โจทย์ให้เวกเตอร์ a เนี่ยมีค่าเท่ากับ 2t กำลัง3เวกเตอร์ i บวกด้วย t เวกเตอร์ j ลบด้วย 4t กำลัง3เวกเตอร์ k นะครับ ให้เราเนี่ยหา diff ของเวกเตอร์ a เนี่ยมานำมา dot กันนะครับ หรือว่าคูณ จากนั้นให้เราแสดงวิธีทำครับ ก็จะได้เท่ากับสูตรเดิมครับ หน้า diff หลัง บวกหลัง diff หน้านะครับ จากนั้น มันมี a ที่เหมือนกันนะครับ เราก็จะมาเป็น 2a ตัวนี้ คูณกับ diff ของ a ทั้ง2ตัว เพราะว่ามันเป็นตัวที่เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ เราก็แทนค่าในสมการนี้ครับ ก็ 2 a ครับ a ก็คือตัวนี้ a บวกด้วย 2a dot diff a นะครับ diff a ก็คือ diff ตัวนี้ก็จะได้มาเป็น 2 ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 6t กำลัง2 t ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเหลือ j ตัวเดียวครับ ลบ 4t กำลัง3ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 12t กำลัง 2k ต่อไปนะครับ ก็นำ2คูณเข้าไป จะได้เป็น 4t กำลัง3เวกเตอร์ i ลบบวกขอโทษครับ2บวก 2t เวกเตอร์ j ลบด้วย 8t กำลัง3เวกเตอร์ k ครับ ต่อไปก็ dot กับตัวหลัง ตัวหลังก็เหมือนเดิมครับ 6 t กำลัง2เวกเตอร์ i บวกด้วยเวกเตอร์ j ลบด้วย 12 t กำลัง2เวกเตอร์ k ครับคำตอบที่ได้ออกมาก็จะเป็นตัวนี้ครับคำตอบเท่ากับ 24 t กำลัง5เวกเตอร์ i บวกด้วย 2t เวกเตอร์ j ครับลบด้วย 96 t กำลัง5เวกเตอร์ k ครับเพราะว่าเนื่องจาก เราให้เราวิธีการ dot เนี่ยให้เรานำเวกเตอร์ที่เหมือนกัน i คูณ i j คูณ j k คูณ k ครับเลยได้คำตอบเป็นตัวนี้